จ้าหน้าที่ตำรวจเป็นกองร้อยตชดสามสองหกอำเภอเชียงคำพะเยาไปตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งเหตุว่าน่าจะมีรถต้องสงสัยในการขนเกี่ยวกับยาเสพติด
ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญ
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตชดค่ะไล่ล่าพ่อค้ายา
ตำรวจตชดสามสองนะคะไล่จับหนึ่งในสองคนร้าย
ปฏิบัติการด้านการข่าวของกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองค่ะ
สองค่ะหรือว่าตชดสิบสองลาดตระเวนตั้งบังเกอร์ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามหกบุกทำลายไร่ฝิ่นที่ลักลอบปลูกในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
หน่วยหนึ่งค่ะที่เรียกว่าสู้รบอย่างดุเดือดเช่นกันนั่นคือตชดหรือตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ
ก็เลยเกาะติดไปกับชุดลาดตระเวนของตชดที่สิบสองเนี่ยนะฮะ
สี่คนเนี่ยลงมือก่อเหตุกระหน่ำยิงรถกระบะของเจ้าหน้าที่ตำรวจตชดสี่สิบสี่
ขอขอบคุณตำรวจตระเวนชายแดนตชดนั่นเองค่ะ
ที่เงียบเหงามีพวกเราเฝ้าชายแดนทุกเส้นทาง ปราบภัยทุกแห่งยาเสพติดทุกอย่างคุ้มครองเคียงข้างกวาดล้างภัยบ้านเมืองยอดดอยสูงพ้นเมฆหมอกตระเวนออกปราบภัย โจรผู้ร้ายชายแดนคือไทยชายแดนเชียงคำพร้อมพลีกายลูกผู้ชายที่ค่ายพระยางำเมืองชุดกากีแก้มเขียวปราบมารปราบศัตรูช้างศึกสู้หยัดอยู่ไม่หวั่นไหว พะเยาดอยสูงเชียงคำนั้นไม่ไกลพระยางำเมืองนำใจสู้เพื่อไทยตชดสามสิบสองกองกำกับการสามัคคีจะปกป้องชายแดนถิ่นไทยนี้เพื่อบ้านเพื่อชาติเพื่อเสรี เราจะยืนตรงนี้ ไม่มีใครเห็นไม่เป็นไร ผู้สร้างปงจุนเชียงมวลเชียงคำจงยึดมันนั่งรอวันกลับฐานน้ำโขงเชียงของป่าแดดขุนตาลเวียงแก่นปราบปรามไปถึงเชิง ชุดกากีแก้มเขียวปราบมารปราบศัตรูช้างศึกสู้หยัดอยู่ไม่หวั่นไหว พะเยาดอยสูงเชียงคำนั้นไม่ไกลพระยางำเมืองงำใจสู้เพื่อไทยตชดสามสิบสองกองกำกับการสามัคคีจะปกป้องชายแดนถิ่นไทยนี้เพื่อบ้านเพื่อชาติเพื่อเสรี จะยืนตรงนี้ ไม่มีใครเห็นไม่เป็นไร ชุดกากีสีเขียวอามช้างบนไหล่ขวาสีม่วงประจำตรานักรบป่าชั่วชีวีเป็นทั้งครูเป็นทั้งหมอเป็นกำลังป้องประชาชีนี่แหละคือวิธี ของตชด ชุดกากีแก้มเขียวปราบมารปราบศัตรูช้างศึกสู้หยัดอยู่ไม่หวั่นไหว พะเยาดอยสูงเชียงคำนั้นไม่ไกลพระยางำเมืองงังใจสู้เพื่อไทยตชดสามสิบสองกองกำกับการสามัคคีจะปกป้องชายแดนถิ่นไทยนี้เพื่อบ้านเพื่อชาติเพื่อเสรี จำไว้ให้ดี ชื่อนี้ ตำรวจชายแดน
และดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเอกลักษณ์ของความเป็นไทยรักษาไว้ซึ่งระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสองความอยู่รอดของชาติและความผาสุกของประชาชนอยู่เหนือชีวิตและความเหนื่อยยากของตำรวจตระเวนชายแดนสามตำรวจตระเวนชายแดนจะต้องมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายและอย่างสังเกตมีคุณธรรมรับใช้ประชาชนและมีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริงทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตามมานุษยไทย